มาอัปเดตกันต่อกับเรื่องราวของ Lisa นะครับทุกคน ในตอนนี้เนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงการเกี่ยวกับเครดิตการแต่งเพลงของ Lisa นั่นเองนะครับ ได้รับการจดทะเบียนภายใต้ บี เอ็ม ไอ หรือว่า Broadcast Music นั่นเอง ซึ่งเป็นองค์กรนะครับด้านลิขสิทธิ์การแสดงที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา เป็นตัวแทนผลงานเพลงมากกว่า สิบสอง ล้านชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ศิลปินอีกเนี่ย เจ็ดแสนห้าหมื่น ราย ไม่ว่าจะเป็น Taylor Swift นะครับ Sam Smith Lady Gaga เป็นต้น และ Lisa ของเราเนี่ยก็รวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เขาบอกว่า Lisa นั้นเนี่ยกำลังเตรียมตัวที่จะขยายความปังของตัวเอง แล้วก็ผลงานเพลงต่างๆในตอนนี้แล้วก็ในอนาคตต่อไป เขาบอกว่า เอ็ม บี ไอ นะครับจะเก็บค่าลิขสิทธิ์และตรวจสอบให้แน่ใจว่าสถานที่ที่ใช้เพลงนั้นมีใบอนุญาตถูกต้องเพื่อให้แน่ใจว่าศิลปินหรือว่าผู้สร้างสรรค์ผลงานเนี่ยจะได้รับค่าตอบแทนอย่างยุติธรรม ซึ่งในตอนนี้ Lisa ก็ได้ทำการจดทะเบียนนะครับเรียบร้อยแล้วสำหรับเพลงของ Lisa แล้วก็เพลงต่างๆเครดิตต่างๆของ Lisa เนี่ยภายใต้ บี เอ็ม ไอ นั่นเอง ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่ Lisa ของเรานั้นได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องและแฟนๆบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย Lisa ก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเลย มีเพลงใหม่ๆมาให้พวกเราได้ฟังและทุกอย่างที่ Lisa ทำนั้นเนี่ยมันคือการทำเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองได้อย่างถูกต้องนี่แหละคือบอสที่ค่อยๆดำเนินการนะครับให้กับความปังของตัวเองต่อไปเรื่อยๆ Lisa ใน part ของการทำงานก็ถือว่าสุดจะเจ๋งเลยทุกคนนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆเนี่ยรู้สึกว่า Lisa ของเราเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพจริงๆนะครับของ Lisa เนี่ยคือ Writer Composer มโนบาลลาลิสาจากที่เห็นในโปรไฟล์เนี่ยก็จะมีอยู่ สิบสี่ work titles นะครับที่ Lisa เนี่ยได้ทำการจดทะเบียนไว้ มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะครับในวันนี้เนี่ยที่ได้มีการปล่อยปกของ Vogue ล่าสุดมาที่ Lisa เนี่ยได้ร่วมถ่ายแบบไว้นะครับทางฝั่งอินเตอร์บางส่วนเนี่ยเขารู้สึกว่าทำไมมันค่อนข้างจะมินิมอลไปหน่อยหรือเปล่า มันดูเรียบง่ายมากๆเลย อยากให้สมศักดิ์ศรีของความเป็น Lisa แฟชั่นไอคอนที่แบบระดับโลกมากๆในตอนนี้ เขามีการหยิบเข้าไปเทียบกับรูปภาพนะครับที่ Lisa เนี่ยได้ถ่ายเปิดตัวเอาไว้ในช่วงปี สองพันสิบหก กันเลยทีเดียวทุกคน แต่หลายคนเนี่ยหลายเสียงเขาก็บอกว่าอยากให้ได้มากกว่านี้ อยากให้จึ้งกว่านี้ สำหรับ Lisa เนี่ยสามารถเล่นอะไรได้มากกว่านี้อีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมหน้าหรือว่าชุดการแต่งตัว ดูจากการถ่ายแบบของ Lisa ในปกอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยมัน so จึ้ง so wow มันแบบโอ้โหทุกลุคมันตระการตามากๆเลย แต่ Vogue ในฉบับนี้ดูเรียบไปหน่อย ดูแบบเรียบง่าย เน้นแบบ play safe ไปเลย ไม่ได้มีอะไรฉูดฉาด ไม่ได้มีอะไรหวือหวา ถามว่าซื้อไหม ถามว่าสะสมไหม มีแน่นอน แต่ว่าอยากให้ผลงานของ Lisa ในการถ่ายแฟชั่น การถ่ายปกโดยเฉพาะแมกกาซีนใหญ่ๆเนี่ย อยากให้จึ้ง อยากให้ปังมากกว่านี้ อันนี้มันรู้สึกเบาไปหน่อย รู้สึกเหมือนเป็นผลงานเดิมที่เคยเห็นผ่านตามาแล้วเมื่อหลายปีก่อน อยากให้ทาง Vogue จัดการให้กับความปัง Lisa ให้สมฐานะสมศักดิ์ศรีของความเป็นตัวแม่แฟชั่นไอคอนให้มากกว่านี้จะได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเสียงแอบบ่นๆนิดๆนะครับจากแฟนๆทางฝั่งอินเตอร์ และทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง อยากเห็น Lisa บนปก Vogue ที่แบบปังกว่านี้หรือเปล่า หรือว่าแฟชั่นจัดจ้านกว่านี้ไหม หรือว่ามินิมอลแบบ old money สวยรวยแพงแต่ไม่ต้องตะโกนมากๆแบบนี้ อาจจะเป็นการถูกใจใครบางกลุ่มก็ได้ ก็แล้วแต่คนจะชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับ เพราะว่า taste แฟชั่นหรือว่าในเรื่องของการแต่งตัวแต่งหน้าทำผมต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนไป บางคนอาจจะอยากให้จัดเต็มแบบแฟชั่นจัดจ้านไปเลย ให้มากกว่านี้อีก สิบ ระดับ แต่บางคนก็บอกว่าเรียบหรูดูแพงแบบนี้ก็เลิศมากๆแล้ว เราเห็น Lisa ในเวอร์ชั่นที่จัดจ้านมามากแล้วกับด้านแฟชั่น อะไรที่มันเรียบง่าย อะไรที่มันหรูหรา อะไรที่มันแบบ old money เรียบแต่โก้หรูและแพงแบบนี้เนี่ยก็เหมาะกับ Lisa ไปอีกแบบก็เหมือนกันนะครับ สามารถคอมเมนต์มากันได้เลย ความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาและเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ